คุยก่อนเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับผมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับและเรามาดูตัวความพร้อมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเลยนะครับผม line up ที่คาดการณ์สำหรับผมเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปมองในเรื่องของตัวที่มันไม่พร้อมก่อนครับและตัวที่ยังไม่พร้อมครับก็จะมีทางลิโก้ลุยส์ครับที่ติดโทษแบนนัดที่แล้วครับทางนาธานไอเก้ครับออสการ์บ๊อบครับโรดี้ครับโรดี้เนี่ยก็เหมือนดีวันดีคืนนะผมตอนแรกว่าจะปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับผมแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนตอนที่เขาผ่าตัดเข่ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าการที่เขาบำรุงรักษาเนี่ยมันรู้สึกว่าเหมือนจะเขาจะได้ลงก่อนจบฤดูกาลนะครับผมแล้วก็ตัวที่มีโอกาสที่จะลงในวันนี้ครับอย่างจอห์นสโตนครับแล้วก็มานูเอลคันจี้ครับก็รอเช็คฟิตอย่างเดียวเลย แล้วมาดูในเรื่อง line up ที่คาดการณ์สำหรับผมนะครับผมแน่นอนว่านัดที่แล้วเนี่ยใช้มาตินโอเรกาครับวันนี้ก็น่าจะเป็นทางแอนเดอร์สันครับลงเป็นตัวจริง ส่วนคู่เซนเตอร์ครับก็เป็นลูเบดิอาร์ครับถ้ามานูเอลคันจี้ทันเนี่ยก็น่าจะได้ลงครับในวันนี้แล้วก็เป็นทางซ้ายเนี่ยยอตโกวาดิโอครับทางขวาคายวอลเกอร์นั่นเองแดนกลางครับก็น่าจะเป็นทางโคสิตครับยืนคู่เควินเดบอยครับแนวรุกเนี่ยก็น่าจะเป็นทางฟิลโฟเดนครับอิลคายกุนโดกันแล้วก็แบร์นาโดซิลวาหน้าเป้าก็เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองนะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะไม่พร้อมเพียงแค่สองตัวครับก็มีแค่ลุคชอครับกับทางจอห์นนี่อีแวนครับแน่นอนครับว่าผู้รักษาประตูของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องเป็นอังเดรโอนาน่าครับแนวรับสามตัวครับมาไทเดลิกครับลิซันโดมาติเนสครับและอีกหนึ่งคนก็คือมาลาอุนเองนะครับกลางสี่ตัวครับอามัดเดียโลครับคอบบี้ไมนูครับอูกาเต้แล้วก็ดาโลนั่นเองนะครับแนวรุกเนี่ยทางขวาเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะใช้บูโน่เฟอร์นันเดสครับทางซ้ายก็เป็นการนาโชหน้าเป้าก็เป็นลาสมุทฮอยลุนนั่นเองนะครับมาส่องฟอร์มของสองทีมนี้ก่อนครับแน่นอนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสิบเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ย่ำแย่มากๆครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งเฉือนชนะวิกตอเรียพาวเซนมาได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นั่นเองนะครับเรามาส่องฟอร์มนัดล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในการที่แข่งกับทางคริสตัลพาเลซครับนัดที่โดนเสียประตูลูกแรกเนี่ยเขาก็ ช่วยได้เต็มที่แล้วนะครับผมแต่เป็นทางแนวรับที่ต้องบอกว่าไม่ได้มองข้างหลังเลยนะครับผมทำให้เปิดพื้นที่ว่างให้คริสตัลพาเลซเจาะประตูครึ่งแรกให้ได้ก่อนครับเพราะว่าการที่แดนกลางเนี่ยเขาพยายามทำกรงขังแล้ว แล้วก็ในรูปแบบโดยรวมครับก็ยังดูเหมือนการเช็คล้ำหน้าพลาดนะและอย่างเลยการที่ defense ในเรื่องของการทะลุช่องเนี่ยทางแมนซิตี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนลูกที่สองครับของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โดนเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีใครขึ้นช่วยโหม่งเลยนะครับผมสมมุติว่าถ้ามีคนช่วยโหม่งสกัดออกมาได้ครับตัวพื้นที่หน้าลายครับเขาจะมีตัวยืนค้ำสองตัวนั่นเองนะครับก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีโอกาสเสียประตูได้มากกว่าเดิมครับแต่สุดท้ายก็โดนลูกโขกไปแล้วนะก็โดนขึ้นนำไปอีกหนึ่งครั้งครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นั่นเองนะครับและในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับชัดเจนเลยว่ากับการที่ปิดตัวครับแล้วก็ปล่อยพื้นที่ว่างมากเกินไปครับทำให้ยูเวนตุสครับมีโอกาสทำประตูได้มากครับแล้วก็อีกอย่างคือการที่รู้สึกว่าไม่ได้คุยกันเล่นแบบไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ครับสำหรับแนวรับครับทำให้เปิดพื้นที่ว่างมากจังหวะเคลียร์ได้ไม่เคลียร์ครับก็ทำให้เสียประตูไปในลูกนั้นครับเป็นวลาโฮวิชที่โหม่งเข้าไปในลูกแรกนั่นเองครับก็ผ่านมานาทีที่ห้าสิบกว่าแล้วด้วยนะครับมาดูลูกที่สองครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่โดนครับในการตำแหน่งที่ต้องบอกว่าเช็คดำหน้าถามว่าพลาดไหมมันก็พลาดแหละครับการที่ปล่อยครับในเรื่องของตัวนักเตะของทางยูเว่ครับให้เล่นได้อย่างสบายมากๆสำหรับในเรื่องแนวรุกก็เป็นจุด space half ที่ อย่างที่ผมบอกไปว่าชัดเจนเลยว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะพลาดมากๆในจุด space half ครับและเขาก็เปิดโอกาสให้ทางยูเว่ครับบุกโถมเข้ามาใส่อย่างเต็มที่ครับและสุดท้ายก็เป็นประตูไปอีกหนึ่งครั้งครับทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้ยูเว่ไปถึงสองประตูต่อ แต่จุดโดดเด่นของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับนั่นก็คือการขึ้นเกมอย่างไวครับและการ press บอลที่ใช้คำว่าสูงมากๆครับและอีกอย่างคือครับในการที่พยายามส่งบอลให้ฮาแลนด์ถ้าส่งบอลสำเร็จเนี่ยก็แทบเป็นในเรื่องของหน้าที่ของฮาแลนด์เลยที่จะทำประตูได้ครับอย่างลูกที่โหม่งเข้าทางพาเลทครับก็ทางฮาแลนด์ครับกระโดดสูงไล่มากกว่าอย่างชัดเจนครับก็เป็นการโหม่งเข้าไปทำให้สกอร์เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนลูกที่สองของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมที่ตีเสมอพาเลทได้หนึ่งครั้งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการ press บอลสูงครับของทางเควินเดบอยครับหาพื้นที่ว่างได้ดีอย่างมากครับแล้วก็เป็นลิโก้ลุยส์ครับที่วิ่งไปอย่างไวครับแล้วก็ตวัดเข้าไปอย่างสวยงามครับก็จบไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนั่นเองครับจุดหลักๆเลยครับกับการที่เสียประตูง่ายๆของทางแมนซิตี้เนี่ยอย่างที่กราฟที่ผมขึ้นเลยนะครับผมนั่นคือจุด space half ครับจุดที่ขึ้นเกมนั้นแล้วก็ในเรื่องของการดันหลังสูงครับแล้วก็กลับมารับไม่ทันนั่นเองครับและอีกอย่างเลยครับที่แมนซิตี้เสียประตูบ่อยๆนั่นคือลูก cut back ครับตัดมาจากเส้นหลังประตูนั่นเองนะครับแล้วก็โดนเปิดพื้นที่ว่างนะครับผมนั่นชัดเจนเลยว่าแมนซิตี้เสียประตูบ่อยแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกับการที่ทำทีมของอโมริมเนี่ยก็พยายามใช้ในเรื่องของรูปแบบแผน สาม สี่ สาม นะครับผมก็จะใช้แผนเดียวที่พาสปอร์ติ้งลิสบอนครับชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างขาดลอยครับแล้วก็มาเจอกับแมนซิตี้วันนี้ครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของรูปแบบแผนใหม่เนี่ยก็ทำให้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับผมก็ยังไม่ได้รวมแมตช์ดีขนาดนั้นครับในการที่ต้องย้ายตำแหน่งครับหรือเล่นในรูปแบบใหม่เนี่ยก็ทำให้การเล่นมันดูไม่ smooth สักเท่าไหร่ครับและวันนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบุกมาเยือนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมครับแน่นอนว่าในเรื่องแฟนเชียร์อาจจะไม่ได้เปรียบกันเพราะอยู่เมืองเดียวกันนั่นเองครับแต่ในเรื่องของการที่มี rotation ที่ดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสถิติของทางแมนซิตี้เองเกมในบ้านก็ถ้ามองมาตรฐานโดยรวมจากการที่เป๊ปคุมทีมมาเนี่ยนะครับผมกับเกมในเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยก็ยังมีมาตรฐานที่ดีอยู่นะครับผมถึงช่วงหลังนี้อาจจะดูแย่แต่ผมก็ยังมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอย่างน้อยวันนี้ก็น่าจะเฉือนชนะได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นครับแล้วทุกคนคิดว่าคู่นี้จบสกอร์อะไรแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นั่นเองนะครับอ่าและใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เกมเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่กับการคุยก่อนเกมแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับ